สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า กำลังกลายเป็นไวรัส ใน YouTube ดูดคลิปของช่อง ค่อยบอกเจ้าแล้ว ที่ตั้งคำถามถึงนะแต่ว่า ตีน้องชมพู่ทำไม โดยพื้นเรื่องนั้น เล่าให้เชื่อว่าน้าแต่เป็นคนพลั้งมือตีชมพู่จนตาย เพราะโกรธที่ชมพู่ทำหนูเผือกราคาแพงตาย เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าที่มีหลายเพจ เอาไปเล่น จนเป็นข่าวว่า ตายเพราะถูกขังทำโทษ ที่ทำหนูราคาแพงตาย อีฉันไม่รู้ว่าสมพรไปเล่าให้คนสนิทชิดเชื้อ ไปแอบกระซิบกันตอนไหนยังไง นาทีถึงได้เอามาเล่าแบบนี้ ทั้งที่สมพรเองนั่นแหละ เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าชมพู่ไม่เคยทำหนูตาย ไม่มีใครตีชมพู่เพราะเรื่องหนู และเรื่องขัง ในท่อเลี้ยงหนูหลังบ้าน นั่นชาวบ้าน และพ่อแม่ชมพู่ได้ไปตรวจสอบค้นหากันแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเด็กหาย ทำไมจู่ๆสมพรไปเล่าเรื่องใส่ร้ายน้องตัวเอง ให้คนนอกฟังแบบนั้นล่ะ ไม่ดีเลย มันทำให้สมพร กลายเป็นคนเดียวกับผัว ที่พูดจากลับกรอกไม่น่าเชื่อถือ ระวังตอนขึ้นเบิกความศาลจะไม่ให้น้ำหนักนะสมพร เพราะความกลับกรอกนี่ล่ะ จะเป็นผลร้ายแก่สมพรเอง พวกไพร่รอบนอกรอบใน ของสมพร เริ่มออกมาเล่านิทานใส่ร้ายคนอื่น เรื่องเก่าๆคงไม่มีใครสนใจฟังแล้ว ยกเว้นทนายเบิ้ม เพราะทนายเบิ้มเพิ่งเข้ามาเป็นทนาย คงยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ว่าพรรคพวกของลูกความตัวเอง เป็นคนประเภทนี้ วันๆเอาแต่เล่านิทาน ส่วนลูกความทนายเบิ้มก็คอยปรบมือให้ ชื่นชม ว่าข้อมูลแน่น หนักแน่นนะคะทนายเบิ้ม ลูกความทนายเบิ้มทั้งสอง คนมีบารมีมาก เพราะ มีแต่คนมากบารมีเท่านั้น ที่ไม่จำเป็น จะต้องพูดความจริงให้เหมือนกันทุกครั้ง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า คดีนี้ วัดกึ๋นกันระหว่างทนายกับลูกความ นับวันจะกลายเป็นโจ๊ก ศาลท่าน อาจจะตัดสินง่าย ง่ายขึ้นเพราะคำพูดของจำเลยเชื่อถือไม่ได้ มีแต่โง่ๆก็ดีไปอย่าง ศาลท่านจะได้ตัดสินง่ายขึ้น ตอนนั้นขยี้น่าดูค่ะ มโนถึงรูที่ตูด น้อง คือเหล็กคีบหนูมูลนิธิเก็บศพน้องวันนั้นมายืนยันว่าเป็นรอยกดทับจากหิน ยังจะดันกันว่าเหล็กทิ่มหนู ผลประโยชน์จะตกอยู่กับอีกฝั่ง ไม่ต้องอะไรมาก เก็บเอาจากกริ่วล้อนั่งจิบกาแฟเบาๆดูหายนะ ของมัน โชว์เงาทุกวัน สรุปคือยิ่งดิ้น ก็ยิ่งเหมือนด้อยค่าตัวเองลงไปทุกวัน น้าต่อ มีที่ไป มา ที่มาชัดเจนหลักฐานก็มี แต่พ่อจำเลยคำพูดไม่เคยตรงกันเลย บางครั้งนักข่าวถามก็แถไปเรื่อย ทั้งที่มีคลิปยืนยัน เป็นทนายจำเลยในคดีนี้ต้องหนักแน่น เพราะครอบครัวของจำเลยแต่ละคนมีแต่คนดีๆคนเก่งๆที่รู้ดีทุกเรื่องจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า เชื้อร้าย เริ่มรามจนถึงสมอง เป็นที่ปากแล้วแพร่ ไปทั่ว หนูสงสัยค่ะคุณก้อย พวกนั้นต้องหาหมอจิตเวชกันมั้ง กว่าจะคิดได้ ว่าต้องพบหมออาการคงหนัก คงเข้าโรงพยาบาลโรคจิตทีเดียวค่ะ จะนำเรื่องไอ้ซอกลับมารีรันอีกไหมนะ ซอคืนชีพยื่นให้ทนายใหม่เฮกันลั่นค่ะ ภาวนาให้เต้นำเสนอคลิปไอ้ซอ หนูกลัวทนายไม่หนักแน่นจังเลยค่ะ เงินแน่นทนได้จ้า ไม่หนัก ก็ต้องกดทับ ไม่แน่นก็ต้องเลี้ยงดู แค่ระวัง ลอยกับไม่อิ่ม หิวหิว ไอ้ตือตวน ไม่ทำการบ้านเลย เสรอ อยากรู้จัง ว่าเสียค่าทนายไปเท่าไหร่ จำเลยสารเลวคนทั้งประเทศเกลียดมันและพวกอวยโง่ๆควายเข้าข้างจำเลยอยู่ได้ สงสัยพยายามจะเบี่ยงประเด็นเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากความผิดหรือเปล่าคะ พวก FC ที่ยังโง่หูตาไม่สว่าง เพราะพวกมันสั่งห้ามไม่ให้ไปดูช่องอื่นค่ะ มันกลัวเขาตาสว่าง รู้ความจริงอ่ะ FC ก็พากันเชื่อ ไม่ดูช่องอื่น นั่งฟังเรื่องโกหก ที่พวกมันเล่าจริงๆนะ เข้าไปดูช่องพวกนั้นเหมือนกัน และทุกครั้งพวกมันก็จะสั่งห้าม ไปดูช่องอื่น กลัวเขาได้ยอดวิว รีบจัดการเถอะค่ะ พวกขยะสังคม อยู่ไปก็หนักโลก กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ใครทำอะไรไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอกครับ รอรับผลกรรมได้เลย อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ